สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับการที่เราจะนำชีวิตของเราเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง เราจะมีวันที่จะเปลี่ยนแปลงได้ครับถ้าเราตั้งใจจริง ขั้นแรกคือ เราต้องเข้าใจและรับรู้ว่าวิกฤตนั้น ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้และรับรู้ว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ส่งเข้ามาในชีวิตของพวกเรา เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจของเราให้จดจ่ออยู่ที่พระเจ้า ถ้าเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้านะครับอย่าไปจดจ่ออยู่ที่ปัญหา แน่นอนครับกำลังใจของเราก็จะมี ผมได้เคยบอกไปแล้วนะครับว่า แม่ของนกอินทรีนั้นจะนำรังของลูกนกออกมาเขย่าครับ เพื่อที่ทำให้ลูกนกไม่สะดวกสบายและนั่นคือการเรียกร้องความสนใจของเราให้อยู่ในพระเจ้า ที่พักพิงที่หลบภัยที่ลี้ภัยของพวกเรานั้นอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ เจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเราทั้งหลาย ประการที่2หรือขั้นตอนที่2ก็คือ เราต้องมีความมุ่งมั่น เหมือนกับที่ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าจะไม่ปล่อยจนกว่าท่านจะอวยพรข้าพเจ้า ท่านมุ่งมั่นมุ่งมาดปรารถนาดึงดันอดทนยืนยันอยู่ในเหตุการณ์นั้นจนกว่าที่ จะแก้ไขมันได้ ฉันใดฉันนั้นครับเราก็ต้องเหมือนกัน ต้องมีความมุ่งมาดปรารถนาต้องมุ่งมั่นต้องยืนยันต้องดึงดันต้องอดทนครับ อย่าท้อแท้ ต้อง มุ่งหน้าเดินไปมานะเดินต่อไปครับ เดินไปจนสุดทาง เมื่อจับคันไถแล้วไม่หวนกลับ มุ่งสู่แผ่นดินของพระเจ้ามุ่งหน้าเดินไป มานะเดินต่อไป เดินไปจนสุดทาง อธิษฐานทูลขอวิงวอนกับพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่เลิกราครับ ประการที่3คือการสารภาพเมื่อวานนี้ได้พูดไปแล้วครับ การสารภาพนั้น ทำให้ยาโคบ นึกได้ ถึงความเจ็บปวดที่เขาก่อขึ้น ยาโคบนึกได้และเสียอกเสียใจ นำไปสู่การสารภาพบาป และการสารภาพพี่น้องครับการกลับใจพี่น้องครับ อย่าลืมว่านำไปสู่การคืนดี ไม่ว่าจะเป็นการคืนดีกับพระเจ้าหรือการคืนดีกับพี่น้องก็ตาม คริสเตียนเราจะต้องคุ้นเคยกับการกลับใจใหม่การสารภาพการขออภัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง ที่4ครับคือเราจะต้อง ร่วมมือกับพระเจ้าในการรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าครับ เราเห็นว่าความร่วมมือ กับพระเจ้านั้นเปลี่ยนยาโคบทันทีครับ ทันทีที่เขายอมรับว่าเขาเป็นใคร เขาเริ่มร่วมมือกับแผนการของพระเจ้าร่วมมือกับพระเจ้า ยาโคบ เรียกสถานที่ที่เขาปล้ำสู้กับทูตสวรรค์ว่าเปนีเอล คำว่าเอลคือพระเจ้านะครับ เปนีเอลแปลว่าพระพักตร์ของพระเจ้า นั่นหมายความว่าข้าพเจ้าได้เห็นพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วยังมีชีวิตอยู่ครับ ยาโคบได้เผชิญกับพระเจ้าหน้าต่อหน้า และนี่คือสิ่งที่บันทึกอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่32ข้อ30ครับ พี่น้องครับ ในที่สุดแล้วเราทุกคนต้องเผชิญหน้ากับพระเจ้าหน้าต่อหน้าครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราทำเช่นนั้นพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงเราได้ พระเจ้าบอกกับยาโคบว่าเอาล่ะตอนนี้มาคุยธุระกันนะ เราอยากให้เจ้าผ่อนคลายนะ ขอแค่ร่วมมือกับเราวางใจเรา และเราจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เจ้าอยากจะเห็น ที่เจ้าหวังมานาน และเราจะอวยพรเจ้า พี่น้องครับพี่น้องอยากจะให้พระเจ้าบอกกับเราอย่างนี้ไหมครับเหมือนกับที่พระเจ้าบอกกับ ยาโคบบรรพชนแห่งความเชื่อของอิสราเอล เมื่อยาโคบเผชิญกับพระเจ้าหน้าต่อหน้า ฉันใดฉันนั้นครับถ้าเราจะเผชิญกับพระเจ้าหน้าต่อหน้าในทุกๆเช้าเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน เวลาที่เรานมัสการ แน่นอนครับพระเจ้าจะบอกกับเราบางสิ่งบางอย่างในทุกๆวันอย่างแน่นอน พระเจ้าไม่ได้พูดว่ายาโคบพยายามให้หนักกว่านี้ใช้พลังตั้งใจที่จะเป็นคนสมบูรณ์แบบ พระเจ้าไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ พระเจ้าบอกว่าร่วมมือกับเรา พระเจ้ารู้ดีครับว่าพลังความตั้งใจของเรานั้นแม้ว่าจะมี แต่ก็ ไม่อาจจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรยั่งยืน ถ้าหากว่าปราศจากการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เราร่วมมือกับพระองค์ครับ และพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเมื่อยาโคบนั้น มีแรงจูงใจที่เกิดจากภายใน แม้ว่าสถานการณ์ภายนอกนั้นดูไม่เป็นใจเลย แม้ว่าเหตุผลต่างๆความคิดต่างๆดูแล้วการที่เขาจะกลับไปคืนดีกับพี่ชายของเขาคือเอสาวนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้เขาเกิดความกลัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้รับความมั่นใจที่มาจากพระเจ้าและร่วมมือกับพระเจ้า เมื่อท่านเริ่มให้ความร่วมมือพระเจ้าก็เริ่มทำงานครับ พี่น้องครับผมอยากจะ ให้ความมั่นใจจากพระวจนะของพระเจ้าให้กับพี่น้องในวันนี้ พระเจ้าทรงทราบดีครับ พระเจ้าทรงทราบดี ว่าพลังของเรานั้นไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงถาวรยั่งยืนในชีวิตของเราได้ แต่ มันมาจากแรงจูงใจภายในครับ ไม่ใช่สถานการณ์ภายนอกครับสถานการณ์ภายนอกเปลี่ยนได้ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่อาจเปลี่ยนถาวรแต่แรงจูงใจภายในต่างหากครับที่สร้างสรรค์ชีวิต สร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรยั่งยืน และนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำกับยาโคบ ฉันใดฉันนั้นครับ ผมขอให้เป็นสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของพวกเรา เมื่อยาโคบท่านเริ่ม ร่วมมือกับพระเจ้า พระเจ้าก็เริ่มทำงาน และสิ่งแรกที่พระองค์ทำก็คือพระองค์ประทานชื่อใหม่ให้กับยาโคบครับ ชื่อใหม่นั้น ทำให้เกิดเอกลักษณ์ใหม่ ทำให้เกิดตัวตนใหม่ พระเจ้าตรัสว่าเจ้าจะไม่ชื่อว่ายาโคบอีกแต่จะชื่อว่าอิสราเอลครับ ในปฐมกาล 32 ข้อ 28 เจ้าจะไม่ชื่อว่ายาโคบอีกแต่จะชื่อว่าอิสราเอล หลังจากที่เราเองนั้นเผชิญหน้ากับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว เราจะเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ได้ครับ เมื่อยาโคบพบกับพระเจ้าตัวต่อตัวหน้าต่อหน้ามีความสัมพันธ์กับพระองค์ ท่านสารภาพบาปท่านกลับใจใหม่ ท่าน ได้รับการเปลี่ยนชื่อจากพระเจ้า เราลองมาดูชีวิตของพวกเรานะครับ หลายๆท่าน แม้ว่ามาเชื่อพระเจ้าแล้ว แต่ก็ยังมีชีวิตเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก เราคงจะต้องกลับไปดูชีวิตของเรานะครับว่า เราเชื่อในพระเจ้าไว้วางใจในพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า เราบังเกิดใหม่จริงๆหรือเปล่า แต่กับพี่น้องหลายๆท่านครับ เมื่อเขาได้บังเกิดใหม่จริงๆแล้วกลับใจใหม่จริงๆแล้วสารภาพบาปยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาป สารภาพบาปกับพระเจ้าขอการอภัยโทษจากพระเจ้าแล้ว เขาเหล่านั้นได้เชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตประทับอยู่ในใจของเขาเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอด และเขาตัดสินใจ จริงใจกับพระองค์ติดตามกับพระองค์เขารับเชื่อด้วยปากและเชื่อด้วยใจ เขาได้รับการเปลี่ยนชื่อครับเปลี่ยนชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้าเปลี่ยนสถานภาพ แม้ว่าชื่อในโลกนี้ของเราไม่ได้เปลี่ยนแต่ชื่อบนสวรรค์ของเราเปลี่ยนครับและเราได้รับการจดชื่อของเราในหนังสือแห่งชีวิตเรียบร้อยแล้ว ชื่อใหม่นั้นก็คือชื่อที่อยู่ภายใต้พระเยซูคริสต์ ผมนั้นทีแรกไม่เข้าใจ มีพี่คนหนึ่ง เขาบอกว่าผมชื่อคริสเตียนจุดๆๆตามด้วยชื่อของเขา ต่อมาเมื่อผมเรียนรู้และเข้าใจคำว่าชื่อใหม่ ผมจึงเข้าใจว่า พี่ท่านนั้น เขาเรียกตัวเองว่าคริสเตียน และตามด้วยชื่อของเขา ก็คือชื่อใหม่ที่ผ่านทางพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ ผมเองนั้นก็อาจจะเรียกว่าคริสเตียนศึกษา และนั่นคือสิ่งที่เป็นชื่อใหม่ ที่พระเจ้าได้ตั้งให้กับเรา ผ่านพระเยซูคริสต์นั่นเอง พระเจ้าตรัสกับยาโคบว่าเจ้าจะไม่ชื่อว่ายาโคบอีกแต่จะชื่อว่าอิสราเอล ซึ่งแปลว่าเป็นเจ้าชายของพระเจ้า พระเจ้าเปลี่ยนยาโคบจากคนขี้โกงและเจ้าเล่ห์มาเป็นอิสราเอลครับ จากคนขี้โกงมาเป็นลูกชายของพระเจ้า ในวันนี้นะครับ เราได้รับการเปลี่ยนชื่อจากพระเจ้าแล้วหรือยังท่านมั่นใจหรือยังครับ พระเจ้ารู้จักศักยภาพของยาโคบ พระองค์มองทะลุหน้ากาก ของยาโคบที่พยายามจะเป็นคนแข็งแกร่ง เฉลียวฉลาด ทันโลก แต่ว่าใจของเขานั้นคดโกง ใจเขานั้นเป็นคนที่ขี้โกง พระเจ้าเห็นความอ่อนแอของยาโคบทุกอย่างครับ แต่พระองค์ยังเห็นลึกไปจากความผิวเผินเพราะจริงๆแล้ว ยาโคบนั้นพระองค์มองว่าเขาคือเจ้าชาย ของพระเจ้า พระเจ้าอาจจะพูดกับยาโคบว่านั่นไม่ใช่ตัวจริงของเจ้า ยาโคบจริงๆแล้วเจ้าคืออิสราเอลเจ้าเป็น เจ้าชาย ในวันนี้นะครับผมอยากจะ หนุนใจพี่น้องว่าแท้จริงแล้ว ตัวตนของเราจริงๆที่พระเจ้ามองเราเข้าไปข้างใน พระเจ้ามองเห็นแรงจูงใจภายในของเราเป็นยังไงครับ ถ้าเราได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าบังเกิดใหม่จากพระเจ้าจริงๆแล้ว ตัวจริงของเรานั้นเป็นเจ้าชายของพระเจ้าเหมือนกับยาโคบครับเป็นลูกของพระเจ้า เป็นบุตรของพระเจ้าครับ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นสถานภาพที่แท้จริงฝ่ายวิญญาณของเรา เราทั้งหลายเมื่อบังเกิดใหม่แล้วเราเชื่อในพระเยซูแล้ว พระเจ้านั้นประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ตาม อย่าเสียสิทธิ์ เราจะทำอะไรก็ตามเราต้องรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของความเป็น ลูกของพระเจ้าบุตรของพระเจ้า เราเปลี่ยนแปลงได้ครับ เพราะว่าพระเจ้าเปลี่ยนชื่อให้กับเราแล้วพระเจ้าเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่แล้ว น้องคงจำพระคัมภีร์ได้นะครับว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ผมจะอ่านในเวอร์ชัน 2011 ให้พี่น้องฟังนะครับ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ผมแถมข้อ 18 ให้อีกครับ สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์และประทานพันธกิจในเรื่องการคืนดีนี้แก่เรา การเปลี่ยนแปลงมาจากพระเจ้านะครับ ขอให้เราที่จะร่วมมือกับพระเจ้าและนี่คือในขั้นตอนขั้นที่ 4 ครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน และผมอยากจะรบกวนพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่ข่าวดีข่าวประเสริฐและเนื้อหาสาระแห่งความเชื่อที่ถูกต้องจะแพร่กระจายออกไปให้มากยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ
ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สุดความคิดและหัวใจให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มี สิ่งตอบแทนใดๆนอกจาก หัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมายทำให้ข้า ได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์ ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้า เอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มี สิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์